นะจ้ะวันนี้วันอาทิตย์ ไปไหนกันวันอาทิตย์เอ้ย
Was machst du?
Ich mag for Video จะไปโบสถ์จ้า วันนี้ วันอาทิตย์ไป โบสถ์ให้แม่ย่าค่ะ
Also, Opa möchte vielleicht gleich noch
เบียร์ขอบมิด โอดาโน
fragen, die Mutter von Frau
จ้า ต้นคริสต์มาส
und Claudia und Erik. Heute Nachmittag. Oh, schon.
Kann sein.
Kann sein.
วันนี้ฝนตกฝนตกมาชมอากาศเยอรมันนะจ๊ะนี้ดอกไม้ ไม่ใช่ดอกไม้นะใบไม้ เวลาเขาเปลี่ยนสีมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ประเทศนี้ก็จะมี หลายๆมุมหลายมองนะพี่พิมพ์ก็ไม่ค่อยมีเวลาพาชมวันนี้พาชมเลย เพราะว่านานๆทีจะได้มีแบบนี้ <laughs> ส่วนมากก็ทำงานทำงานจ้านี่ค่ะนี่บ้านช่องแถวนี้
Ah, ach so.
หาวัดหาอะไร <laughs> นู้นนี่อันนี้ก็ ดูแล้วมันจะสวยงามสวยงาม
Durchgefallen. Durchgefallen, Führerschein.
เวีย
Ich.
ทำไม
Fahr geradeaus weiter, nicht stoppen.
อันนี้เป็นเกาะกลางแล้วก็จะเข้าเส้นเอาโทบานนะจ๊ะดูตรง ร้านนวดไทยอันนี้เป็นสนามฟุตบอลค่ะ
Haben ja noch ein bisschen Zeit.
ฮะ
Das ist ja erst halb.
Ich mag in die Stadt bisschen gucken vor was hab in Market von Weihnachten schon oder nicht. Ich mag Video inside in die Stadt นะ จ้า ตรงนี้หัวมุมนี้ใครเคยจำได้นะพี่พิมพ์จะมักอาจจะทำนี่ละตรงนี้จ้ะตรงนี้นี่เขาทุบทิ้งแล้วเขาจะทำเป็นที่จอดรถนะคะนี่ ตอนนั้นสามีพี่พิมพ์เถียงไม่ใช่ไม่ใช่เขาจะทำตึกเขาบอกว่าจะทำที่จอดรถ เพราะว่าเขามีบ้านให้เช่า3 ตึก4 ตึก เขาก็เลยจะทำที่จอดรถเพราะที่จอดรถมันไม่พอนะจ๊ะข้างในมันแคบ ที่เขาทำบ้านมันแคบที่จอดรถไม่พอเขาก็เลยจะทำตรงนี้เป็นที่จอดรถอีก เห็นไหมนี่เขาทำเรียบร้อยปรับดินปรับอะไรตรงนี้เป็นร้านนวดเก่านะถ้าใครจำได้เป็นตึกเก่าๆที่พี่พิมพ์เคยถ่ายไว้เดี๋ยวพี่พิมพ์จะไปค้นหาดูถ้ามีรูปนะจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูแล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟเก่าแก่ที่อยู่มา ตั้งแต่พี่พิมมาเลยอะเจออยู่เนี่ยแหละเป็น How old for อันนี้ We are
Was ist Haus? Keine Ahnung.
for coffee ไป
Keine Ahnung.
ก็เป็นร้านกาแฟที่ตั้งแต่พี่พิมมาก็เจอนี่ค่ะ บ้านเช่าเขาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยหลายหลายหลังเนี่ยเขามีหลายตึกค่ะ ตึกนึงโอ้มีหลายสิบห้องค่ะ เขาก็ทำ เรียกว่า อันนี้มันเป็นของครอบครัวเขา ก็คงจะเป็นมรดกตกทอดกันมา อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้จะเป็นเก่าแก่เหมือนกัน อันนี้เป็นบริษัทซ่อมพวกน้ำประปานะ นี่นู่นนะเดี๋ยววันหลังพี่พิมพ์จะพามา เดี๋ยวดูว่าวันนี้อ๋อวันนี้ไม่ได้เข้าเมือง ตอนเย็นนะ ตอนเย็นมีกินกาแฟที่ ใกล้ๆที่ ฝังแม่ย่านะจ๊ะ เพราะว่า วันนี้เขามาทำบุญใหญ่ ถ้าเป็นบ้านเราก็ทำบุญ100 วันนั่นแหละจ้ะ วันนี้ตอนช่วงเช้าไปโบสถ์นะคะ ไปฟังพระท่าน ร้อง <laughs> เพลงนั่นแหละสรรเสริญพระเจ้าว่างั้นเถอะเราก็จะ เหมือนกับเราระลึกถึงคนตายนะจ๊ะแล้วก็จะ ว่างั้นก็เดี๋ยวนี้มีเงินบริจาคเงินนะ ไม่ใช่ว่าไม่บริจาคนะ จะเหมือนวัดไทยนั่นแหละค่ะ แต่ก่อนคนฝรั่งก็จะถามว่าทำไมพระไทยต้องเอาสตังค์ตอนนี้ ประเทศ ต่างประเทศนะ ในโบสถ์ก็เอาสตังค์นะจ๊ะ <laughs> แล้วแต่เราจะทำบุญนะจ๊ะเหมือนกันเหมือนกันนะคะเขาก็เอาไปบูรณะโบสถ์เขานั่นแหละค่ะเนาะ ป๋าลองทำ ดูเกจะพัก เดี๋ยวเขาจะมีmarket ก่อน ไปหนักมีตลาดคริสต์มาสตรงนี้ เพราะว่าเขามีป้าย ห้ามจอดด้านในนะจ๊ะนี่ก็เดี๋ยวพี่พิมพ์เอาผ้าเอาหมวกคลุมหัวกันฝนตกจะฝนตกวันนี้ นี่ นู่นโบสถ์ที่เราจะไปนะจ๊ะนู่น ก็มาก่อนเวลาค่ะมาก่อนเวลา10 โมงเข้าโบสถ์
Tankkarten hier waren wir überall.
ฮะ
Hier steht von 23 bis 21 nur
ไว้หนักหมาด
Mittwochs und Samstags nicht.
เอ้ย vom 5 Uhr bis 15 Uhr
Aber Mittwochs und Samstags nicht.
อ๋อ Vielleicht morgen oder heute hinkommen mag นี่จ้ะ
So, Gemüse kaufen und so.
เราก็จะเดินเข้าตรงนี้นะ ดอกไม้กระตึก สวยงามสวยงาม วันนี้วันอาทิตย์ สบายสบาย ใครก็จะจำมุมนี้ได้นะพี่พิมพ์เข้าบ่อยๆ เป็นมุมของพิพิธภัณฑ์ นี่เดี๋ยวดูดิเขาจะมีงาน ตลาด คริสต์มาสนู้นนะมีบ้านตลอด อันนี้ก็จะเป็น พวกอาหาร เป็นซุ้มอาหารที่จะจัด ไว้หนัก คริสต์มาส ตลาดคริสต์มาสจะนู่นโบสถ์พี่พิมพ์เคยขึ้นไปข้างบนแล้ว มองเห็นวิวทั่วเลย สวยงามสวยงาม นั่น ก็ตรงนี้จะเป็น ตลาด ไฟหนักหมดเลยแล้วก็ด้านนอกก็จะมีอยู่ ค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ทำไปทำ พี่พิมพ์ไม่แน่ใจนะคะว่า วิดีโอมันจะจับภาพได้ทันหรือว่ามันจะหมุนเร็วนะคะพี่พิมพ์ก็เลยถ่ายเป็นภาพนิ่งมาให้ดูกันด้วยอีกทีหนึ่งนะคะก็เพราะว่าภาพนิ่งจะเห็นได้ชัดเจนกว่านะคะ ก็ที่นี่จะเป็นกลางเมืองนะคะตอนนี้ก็จะมีตลาด คริสต์มาสอาทิตย์หน้านี้ อาทิตย์ถัดจากที่พี่พิมพ์มาถ่ายวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะพี่ ครบรอบวันเสียชีวิตแม่ย่านะคะก็ เขาจะมีการเปลี่ยน จากกระดูกที่เราฝังดินไว้เขาจะเก็บขึ้นมาแล้วก็จะเอามาทำเป็นป้ายชื่อทับเลยนะคะเพราะว่าที่ดินตอนนี้มีราคาแพงมากเขาก็เลยต้องย่นและย่อเอากระดูกไปโรยตาม ต้นไม้นะคะแล้วก็เอาป้ายชื่อเป็นทำเขาก่อขึ้นมาเป็นเสา ปูนนะคะแล้วก็จะมีป้ายชื่อของแต่ละป้ายเดี๋ยวท้ายคลิปพี่พิมพ์ ลงไว้ให้ดูนะคะที่สุสานเพราะว่าช่วงนี้ช่วงเช้าพี่พิมพ์ก็มาโบสถ์กันมาทำพิธีเหมือนกับการทำบุญร้อยวันนะคะก็คือต้องเข้าไปฟัง ป๊าบสวดนะคะป๊าบก็คือพระนั่นแหละค่ะถ้าเปรียบเสมือนพระ ของไทยก็คือพระมาฟังพระสวดนะคะแต่ของป๊าบนี่เขาก็จะมาสวด สรรเสริญอวยพรพระเจ้าก่อนอัญเชิญพระเจ้าเราก็มา ไว้อะไรกับผู้เสียชีวิตแล้วก็จะมีการ บอก ชื่อวันเดือนของผู้ที่วันเดือนปีของผู้ที่เสียชีวิตนะคะว่าชื่ออะไรครอบนามสกุลอะไรแล้วก็ตายเมื่อไหร่พศอะไรนะคะเขาก็จะเอาเทียนจุดไว้หนึ่งพอคนเอ่ยชื่อคนใหม่เขาก็จะจุดไว้เรื่อยๆเยอะเลยค่ะ ก็เขาจะเอาแค่ครบรอบแค่ปีหนึ่งนะคะจากต้นปียันถึงปลายปีเท่านั้นนะคะเขาจะถ้าคนที่ตาย ก่อนหน้านี้นานแล้วเขาไม่เอามาเอ่ยนะคะเขาจะเอ่ยเฉพาะในปีนี้ที่แล้วก็ ใกล้จะหมดปีของปีนี้นะคะ ก็เป็นพิธีทางศาสนาที่ง่ายๆแล้วก็ บรรดา ญาติที่จะมาก็ต้องแจ้งชื่อเขาว่า ญาติเราที่เสียชีวิตมีใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยเราก็ต้องแจ้งเขานะคะแล้วป๊าเขาก็จะจัดการไว้ให้เพราะว่าจากที่พี่พิมพ์สังเกตตอนอยู่ในโบสถ์มีช่วงหนึ่งคนผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างหน้าก็ไปถามป๊าบว่าทำไมไม่มีชื่อญาติเขาสามีเขา เสียชีวิตเมื่อนี่ ป๊าบก็เลยไปตรวจเราก็เลยเขียนให้ใหม่แล้วก็มาเอ่ยชื่อย้อนหลังให้แล้วก็จุดเทียนให้ไว้อะไรให้นะคะ ก็เวลาจะไว้อะไรก็บอกให้ทั้งหมดยืนขึ้นพร้อมกันแล้วก็ไว้อะไรทีเดียวนะคะเป็นพิธีการที่เรียบง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ พี่พากันมาก่อนเวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะเผื่อรถติดเผื่ออะไรแต่ว่ายังเข้าไปที่โบสถ์ไม่ได้เพราะว่าจริงๆเขาให้เข้าแต่ว่าสามีเขาจะรอพ่อเขาก่อนค่ะปรากฏว่าพ่อมาช้าค่ะ นะครับพี่พิมพ์เข้าไป2รอบแล้วพี่พิมพ์บอกว่าหนาวค่ะอันนี้เป็นห้องน้ำนะคะที่เขาเอามาเตรียมไว้ให้ดูน่ารักน่ารักไม่เหมือนเมื่อก่อนจะเป็นพลาสติกสีเขียวดูแลชวนนะคะ ก็อันนี้เขาก็ ดูเราก็ ชวนเข้าได้ <laughs> เมื่อก่อนนี้จะเป็นพลาสติกไม่น่าดูนะคะแล้วก็เมือง ตึกรามบ้านช่องตรงแถวนี้นะคะก็ยังคงความของความเก่า มาตั้งแต่พี่พิมพ์มาอยู่ใหม่ๆแล้วก็คือ20กว่าปีแล้วนะคะก็ยังคงความดั้งเดิมยังไม่ได้ทุบทิ้งเหมือนบางจุดนะคะอย่างร้านเบียร์ที่เห็นอยู่สีน้ำตาลนะคะนั่นคือร้านเบียร์ที่เก่าแก่มากเลยเป็นร้านเบียร์แล้วก็อีกร้านหนึ่งเป็นพวก photo shop นะคะ แล้วตอนนี้ตลาด market ของ คริสต์มาสนะคะจะเป็น market ของ Weihnacht หรือว่าคริสต์มาสนะคะ เขาจะมีป้ายเป็นซุ้มบอกประวัติการเป็นมาของการที่ ก่อนจะ เป็นวันคริสต์มาสว่าทำไมนะคะเขาจะมีป้ายเขียนไว้แล้วก็ให้เด็กๆมาชมอันนี้จะเป็นด้านข้างของโบสถ์นะคะด้านข้างของโบสถ์เขาจะมีสัญลักษณ์ของสมัย ดึกดำบรรพ์ว่าใครเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็จะมีประวัติเขียนไว้หมดเลยนะคะ ส่วนที่ติดกำแพงเป็นด้ามนั่นก็คือด้ามมีดนะคะยาวขึ้นไปถึงข้างบนเป็นของโบราณเป็นมีดโบราณนะคะ เขาก็ติดไว้ให้สาธุชนรุ่นหลังๆได้ดูแล้วโบสถ์นี้ก็สร้างมานานแล้วนะคะเรียกว่าก็บางจุด ผุพังไปบ้างเขาก็มีซ่อมแซมบ้างนะคะคนที่มาซ่อมแซมนี่ก็คือ มีจิตใจที่มีกุศลนะคะมาช่วยแบบฟรีนะคะ แล้วก็เพื่อนของแฟนพี่พิมพ์เนี่ยเขาก็เป็นคนที่ไปช่วยทางโบสถ์ หลายๆโบสถ์เหมือนกันนะคะเหมือนกับวัดบ้านเรานั่นแหละจ้ะนะคะ ลมพัดแรงค่ะแล้วก็อากาศเย็นอากาศหนาวมากๆแต่ว่าคุณสายยังไม่เข้าแล้วก็ยังมีหลายๆคนที่ยืนรออยู่ข้างนอกไม่เข้านะคะ เหมือนกับรอญาติพี่พิมพ์ก็เลยพามาเดินดู ตามมุมต่างๆนี่แหละค่ะเพราะว่าหลายครั้งเวลามาบางทีมีงานเราก็ไม่สามารถจะถ่ายได้คนเยอะมากแต่ช่วงนี้วันนี้ที่พี่พิมพ์มามันยังเช้าอยู่นะคะเพิ่งประมาณ 10 โมงเช้านะคะก็เลย ยังไม่ค่อยมีคนลมแรงมากค่ะลมแรงดังอู้อู้เลยพี่พิมพ์ก็ต้องใช้เสียงพากย์เอาก็พยายามอยากให้ดูมุมนี้จะมีตึกเก่าๆเยอะมาก จะเห็นตึกขาวๆแหลมๆอย่างนั้นน่ะอันนั้นเป็นตึกเก่าคล้ายๆกับในการ์ตูน พวกสโนไวท์อย่างนั้นเลยเหมือนปราสาทนะคะเหมือนปราสาทรุ่นสโนไวท์ประมาณนั้นน่ะพี่พิมพ์ชอบพี่พิมพ์ก็เลยถ่ายมาให้ดูนะคะสวยงามสวยงามแล้วก็จะมีลวดลายที่อยู่ใต้ๆนั่นด้วยเป็นแบบลายที่ ส่วนเว้าส่วนโค้งสวยมากพี่พิมพ์ก็เอามาฝากเพื่อนๆเพราะนานๆทีจะได้เข้าเมืองนะจ๊ะ ยืนรอไปดูวิวไปแล้วก็ฟังเพลงไปนะจ๊ะ
ในเยอรมัน พาชมชีวิต สุดสบาย เทศกาลที่เราไป สุขสันต์ในวันหยุดยาว เดินเล่นในเมืองสวยงาม แม้หนาว เราก็ชิว พาเพลินเที่ยวชีวิตเรา มีความสุข ทุกวันไป กินพาเพลินกินเที่ยวชม คนไทยได้อยู่เยอรมัน ทำงานก็สุขสบายชีวิตเราเพลินใจ ร้านอาหาร ร้านอาหาร ร้านอาหารไทยในเมือง กินอร่อย อุ่นไอตาม เพื่อนร่วมทางกันสู่รวม พากันเดินเพลินทุกอย่างในเทศกาลยิ้มแย้มทุกคนมา สนุกกัน ฤดูหนาวไม่สำคัญ เพียงมีใจ สุขสันต์ไป บ้านเฮาถึงเที่ยวชม คนไทยได้อยู่เยอรมัน ทำงานก็สุขสบาย ชีวิตเรา เพลินใจ บ้านเฮาถึงเที่ยวชม คนไทยได้อยู่เยอรมัน ทำงานก็สุขสบาย ชีวิตเราเพลินใจ บ้านเฮา
กว่าจะเสร็จพิธีในโบสถ์ก็ จาก 10 โมงถึง 11 โมงครึ่งเลยนะจ๊ะ เกือบเกือบ2 ชั่วโมง แล้วก็ ตอนที่ทำพิธี ดื่มไวน์กับขนมปังนะคะ หรือว่าเขาจะทำเป็นคล้ายๆเหรียญพี่พิมพ์ก็นึกว่าเหรียญพลาสติก เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่พี่พิมพ์เข้าโบสถ์ในพิธีแบบนี้ แล้วก็ พ่อปู่ออกไปแล้วก็พี่พิมพ์ เพราะว่าแฟนพี่พิมพ์ไม่ไปนางให้พี่พิมพ์ออกไปค่ะ ก็เลยต้องออกไป ตอนเขาส่งเหรียญพี่พิมพ์เคยดูแต่ใน หนังหรือว่าในโทรทัศน์เนอะว่า เขาจะส่งเหรียญแล้วเอาเหรียญใส่ปาก แล้วก็จะกินไวน์อย่างเงี้ย แล้วก็ต้องพี่พิมพ์ก็นึกว่าต้องเอาเหรียญคายคืน พี่พิมพ์ก็ไม่รู้เนาะ ว่ามันเป็นขนมปัง พี่พิมพ์เห็นคนอื่นเขา ยังกำไว้อยู่พี่พิมพ์ก็เลยกำไว้ แล้วพอเขาเอาไวน์มาให้ก็ขอบคุณนะคะเพราะยืนเป็นวงกลม แล้วพี่พิมพ์ก็ดูคนอื่นเขาก็ดื่มไวน์พี่พิมพ์ก็ดื่มไวน์แล้วเอาขนมปังใส่ปากทีหลัง <laughs> เอาเหรียญใส่ปากทีหลังค่ะ แล้วอยู่ๆมันก็ละลายถึงได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นขนมปังนะคะ เป็นครั้งแรกที่เข้าโบสถ์นี่แหละค่ะ เปิดหน้าดูเลย พี่พิมพ์ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ แล้วพอเสร็จพิธีแล้วก็ไปเดินไปข้างๆโบสถ์ไปกินกาแฟกันนะคะ เพราะว่าพี่พิมพ์ยังไม่ได้กินอาหารเช้า ก็นั่งอยู่ในโบสถ์ทำพิธีไปก็ท้องร้องดังคุกคากคุกคากเลยค่ะ อายก็อายเขาอยู่ แต่ออกมาก็กินเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านใครบ้านมันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่าย 2ต้องเจอกันอีกค่ะ ต้องไปที่ ตัดมาช่วงบ่ายก็เข้าไปที่ศาลาก่อนนะคะ ไปทำพิธีอีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ไปทำพิธีมีป๊าบมา นำสวดหรือว่าร้องเพลงด้วยค่ะ มีเปียโนดีดเหมือนกับในโบสถ์นั่นแหละค่ะ ก็พอเสร็จแล้วก็เดินมาดูที่ป้ายกัน ก็จะมีป้ายชื่อของแม่ย่าอยู่ อันนี้พี่พิมพ์ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าตอนออกมาจากโบสถ์พอดีพ่อเขาได้ ชวนพ่อเขาได้ชวนพ่อปู่เขาชวน เพื่อนๆเขามากินกาแฟที่บ้านเขาด้วยแล้วมาร่วมพิธีที่นี่ด้วย แต่ว่าเพื่อนเขาเดินไปดูสุสานมาแล้วพี่พิมพ์ยังไม่ได้ไป อันนี้เป็นที่พี่พิมพ์เคยถ่ายไว้ตอนยังไม่ได้ใส่ป้ายชื่อนะคะ ก็ อันนี้แหละค่ะเขาจะทำพิธีเข้าอันนี้แล้วก็ต่อไปเราก็มาเราก็เอาแจกันพลาสติกมาปัก แล้วก็ใส่ดอกไม้วางดอกไม้ที่ป้ายชื่อได้เลยนะคะ เมื่อก่อนเขาจะตอนลงดินใหม่ๆ ใครเคยดูพี่พิมพ์ทำพิธีจะเห็นนะคะ ในคลิปวิดีโอจะมีการเอาหย่อนลงดิน แต่ตอนนี้เขาเอาขึ้นมาหมดแล้ว ทุกคนนะคะ นี่แหละค่ะ ก็สังขารคนเราสุดท้ายก็จะเหลือแค่ป้ายชื่อนะจ๊ะ ก็พี่พิมพ์ก็ เอามาให้เป็นอุทาหรณ์วันครบรอบแม่ย่าเสียชีวิต แล้วก็เปลี่ยนจากเถ้ากระดูกมาตั้งเป็น ป้าย บรรพชนว่างั้นเถอะ เป็นป้ายชื่อผู้เสียชีวิตแทนนะคะ เพราะถ้าทำสุสานใหญ่ๆมันแพงค่ะ แล้วก็เสียรายปีนะจ๊ะ ก็เอาเป็นป้ายแบบนี้แหละดีที่สุดแล้วไม่เปลืองเนื้อที่แล้วก็ไม่แพงมากนะคะ ก็ชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอนใครที่มีพ่อแม่ ยังอยู่ดูแลท่านให้ดีนะคะ เพราะว่าเมื่อยามท่านจากไปก็ให้ท่านอยู่ในใจของเราพอ เพราะว่าพี่พิมพ์อยู่กับแม่ย่าตั้งแต่แกยังไม่เสียชีวิต ได้มองเห็นแกทุรนทุรายสู้กับมัจจุราชที่จะพยายามมายื้อ แล้วแกก็เจ็บปวด ภายในเพราะว่าโรครุมเร้าแกเป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็ ผลสุดท้ายก็จากไประหว่างก่อนหน้านี้แกก็จะเป็นห่วงคนที่บ้าน แกก็จะกลับบ้านอย่างเดียวเลยค่ะ จะลุกจากเตียงแต่สังขารไม่ให้นะคะ ก็ซูบซีดไปเลย อะไรก็กินไม่ได้นะคะ จนจากไปก็นี่แหละค่ะ ก็ปลงได้เราก็ต้องปลงนะ เพราะถึงยังไงร่างกายเราก็ต้อง เปื่อยสลายไปตามกาลเวลานะคะ ก็พี่พิมพ์ขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่พิมพ์ด้วยเด้อนะจ๊ะ